ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์ จากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย สำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงตัวยาน่าออกสอบนะครับสำหรับเตรียมตัวสำหรับ นักเรียนหรือนักศึกษาที่จะทำการสอบแพทย์แผนไทย <coughs> ซึ่งจะสอบกันประมาณในเดือน มิถุนายนนะครับ58 นี้นี่ก็จะเป็นตัวยาน่าออกสอบชุดที่2นะครับเรามาทบทวนกันด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือผักแว่นนะครับผักแว่น นั้นก็เป็นอาหารนะฮะถือว่าใช้เป็นอาหารผ่านผักแก้มจิ้มน้ำพริกอย่างหนึ่ง นะตัวอาจารย์เองก็ชอบนะครับจิ้มกับน้ำพริก นะน้ำพริกป่นนะครับอร่อยมากจะออกรสออกจืดๆมันๆนะครับ ตัวผักแว่นนั้นก็จะเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นพืชที่อยู่ในถือว่าเป็นพืชชั้นต่ำซึ่งเป็นพืชไม่มีดอก นะฮะอยู่ในคลาสซิลิฟินีสมัยที่เรียนชีววิทยาก็จะจำได้นะครับเวลาที่เขาออกยอดใหม่เขาออกมาเขาจะออกเป็นม้วนเป็นลานเข็มนาฬิกาอย่างนั้น ทีนี้สรรพคุณนะครับเราจะใช้ทั้งต้นเลยนะครับซึ่งจะมีรสจืดนะใช้แก้เสมหะ แก้ดีเดือดและก็เจริญอาหารได้คำว่าดีเดือดก็คือไข้ที่มีความร้อนสูงนะสูงมากนะเราเลยเรียกว่าดีเดือดนั่นเองนะครับนี่เป็นศัพท์ทางการแพทย์แผนไทยเรา นะครับผักแว่นนะครับ อันนี้ก็เป็นหินปะการังนะครับก็คือถ้าเรา หินปะการังก็คือเกิดจากตัวปะการังจริงๆแล้วหินนั้นเป็นเหมือนเป็นบ้านของตัวปะการังปะการังนั้น ก็จะเป็นลักษณะเป็นสัตว์นะครับจริงๆปะการังนั้นเป็นสัตว์ก็จะแทรกอยู่ตามรูช่องว่างแล้วก็จะสร้าง เป็นรูปต่างๆเป็นรูปต้นไม้เป็นรูปกิ่งไม้ต่างๆแล้วเขาก็ไปหลบอยู่ นะฮะแต่ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นหินของหินปูนของเขาที่เขาสร้างเป็นบ้านเขานั่นเอง นะครับสรรพคุณนั้นใช้แก้พิษไข้นะครับไข้กาฬต่างๆและฝีที่มีพิษอักเสบ นะครับอันนี้ก็คงต้องนำมาทำการสตุซะก่อน <coughs> ก่อนใช้นะครับโดยมาปิ้งไฟนะครับหรือมาเผาไฟเสร็จแล้วก็มาบดเป็นผง นะผงของปลาหินปะการังนั้นก็มีฤทธิ์ ลดไข้ลดการอักเสบได้นะครับ ต่อไปตัวมะตูมนี้นะฮะเราก็ตัวมะตูมเองก็อยู่ในหลายพิกัด <coughs> เช่น พิกัด ตรีอะไรครับ <coughs> อยู่ในพิกัดนะครับอยู่ในพิกัดหลายอย่างรากมะตูมเองก็อยู่ นะครับเช่นตูมยอลาอย่างเงี้ยนะครับ พิกัดผลสมุดผานใช่ไหมฮะนั้น ก็เป็นพิกัดที่เราท่องจำกัน ทีนี้มาดูว่ามะตูมนั้นเป็นไม้ยืนต้นนะครับขนาดกลาง ซึ่งมะตูมเองเนี่ยก็ทางการแพทย์โบราณเราก็แบ่งเป็น3ชนิด คือจะมีลักษณะเป็นลูกกลม นะลูกยาว แล้วก็มะตูมลูกนิ่ม นะและที่เราเรียกว่ามะตูมนิ่มซึ่งก็ มะตูมนิ่มก็อยู่ในยาเอาไปใช้ในยาพวกยาอายุวัฒนะ ต่างๆของโบราณเรา ส่วนที่เราใช้ทางยานั้นก็คือราก นะ รากนั้นลดปราซากขื่นเล็กน้อย นะใช้แก้พิษไข้ นะครับแก้สติเผลอ <coughs> รักษาน้ำดีนะครับก็คือใช้ แก้ไข้ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในพิกัดด้วยนะครับรากมะตูม ส่วน <coughs> เปลือกรากและลำต้นนั้นก็ลดปราซ่าขื่นเหมือนกันแก้ไข้จับสั่น ใช้ขับลมในลำไส้ได้ นะครับ ส่วนใบสดนั้นก็เวลาเราลองชิมนั้นคำว่าประป่าก็คือมันออกซ่าๆนะครับคำว่าปราเนี่ย ปราซ่าขื่นบางทีก็มีคำว่าซ่าเพิ่มไปด้วยนะครับก็คือเขาเหมือนชาๆเล็กๆกันนะครับนะคำว่าปรานี่ <coughs> ส่วนสรรพคุณก็คือนะครับคั้นเอาน้ำกิน ใช้แก้หวัดได้นะครับแก้หลอดลมอักเสบแก้บวมแก้เยื่อตาอักเสบ นะตัวใบแต่มะตูมนี่จะมีหนามแหลมๆนะครับเวลาเก็บเรื่อยต้องระวังแต่เขาจะกลิ่นหอมมากนะครับใบมะตูมเนี่ย นะจะมีลักษณะเป็นใบเอกลักษณ์ก็คือออกมาเป็น3ใบย่อยออกมานะมีใบแนวตรงแล้วก็ใบแนวข้างซึ่งตรงกัน นะครับใบมะตูมและกลิ่นหอม นะฮะ <coughs> ส่วนผลอ่อนนะครับชนิดเปลือกลูกแข็งนั้นเราก็หั่นมาเป็น หั่นและตากแดดที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับก็เอามาต้มเป็นน้ำ มาปรุงเป็นยาบำรุงธาตุแก้ธาตุต่างๆ หรือใช้กินเป็นเครื่องดื่มนะฮะก็คือส่วนใช้ผลอ่อนในส่วนของลูกแข็งตัวนี้เอง นะช่วยเป็นยาแก้ธาตุพิการคำว่าธาตุพิการนี้เป็นคำรวมนะครับเพราะธาตุในร่างกายของเรานั้น มีธาตุดินน้ำลมไฟคนที่มีความร่างกายไม่แข็งแรงผิดปกตินะครับเจ็บป่วยง่ายอันนี้เราก็ถือว่าเป็นธาตุพิการอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับ นะฮะ ก็สามารถใช้ ดื่มน้ำมะตูมนะครับส่วนผลสุกนั้นเราก็รับประทาน นะครับช่วยย่อยอาหารผลสุกเราก็เนื้อข้างในเขาก็จะเละๆนะครับ แล้วก็จะมีฤทธิ์ช่วยระบายท้องนะครับกินแล้วก็จะระบายช่วยย่อยอาหารแก้โรคไฟธาตุหย่อน หรืออ่อนนะแกเองนะครับคนที่ย่อยอาหารไม่ค่อยดีเราก็ถือเรียกไฟธาตุหย่อนได้เหมือนกัน นะครับท้องเสีย แก้ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้ นะมะตูมนี่มีประโยชน์นะครับมหาศาลนี่คนที่จะต้มน้ำมะตูมเนี่ยจริงๆวิธีการต้มน้ำมะตูมเป็นเครื่องดื่มให้อร่อยก็ต้องเอาไปคั่วนะครับคนเอาไปคั่วให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยหรือเอาไปต้ม นะครับถ้าเราไปต้มเลยจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ต่อไปต้นหมากนะครับหมากที่เราเห็นคนเฒ่าคนแก่กินกันนั่นเองนะครับต้นหมากเองนะก็เป็นไม้ยืนต้นจำพวกปาล์มนะครับสมัยก่อนเราคงจะเห็นปลูกเดี๋ยวนี้ก็จะหาดูยากแล้วก็มีมากทาง แถว <coughs> แถวสัมพรานแถวนครปฐมยังมีอยู่ตามสวน นะฮะก็จะมีตามสวนพวก สวนส้มโอนะครับบาง ก็จะมีการปลูกหมากแทรกไปในสวนนะครับ ต้นหมากนั้นส่วนใบนะครับรสเย็นเฟื่อนนะฮะพวกหมากพวกมะพร้าวนี่จะรสเย็นนะครับรสเย็นเฟื่อนๆ สรรพคุณต้มเอาน้ำอาบแก้คัน นะครับแก้เด็กออกไข้หัวเช่น อีสุกอีใสหรือหัดต่างๆนะครับแก้ไข้ ใช้รับประทานลดความร้อนในร่างกายเห็นไหมครับ เนี่ยสมุนไพรเรารอบตัวเลย นะคนเป็นไข้เราก็เอาใบหมากมาต้ม นะครับก็ทำให้ช่วยลดความร้อนได้ นะครับส่วนลูกนั้น จะฝาดจัดนะครับ ก็คนที่กินหมากก็จะกินเนื้อข้างในนะครับสรรพคุณฝาดเป็นไงครับแก้ท้องร่วงได้เพราะฉะนั้นคนท้องเสียไม่ต้องหาอื่นไกลมีหมากใช่ไหมฮะมีหมากของคุณตาคุณยายอยู่ก็เอา มาต้มน้ำนะครับแล้วก็กิน นะครับแก้ท้องเสียได้ด้วยเห็นไหมฮะคำว่าท้องร่วงก็คือท้องเสียนั่นเอง <coughs> อาการอาเจียนนะครับแก้อาการอาเจียนได้ใช้ขับเหงื่อ ฝนทาแล้วก็ยางมาฝนทาปากแก้ปากเปื่อย นะฮะหรือให้สัตว์กินได้ สัตว์กินก็ช่วยในการขับพยาธินะบางทีพวกวัวควายอะไรเงี้ยก็ไปกินอาหารตามพื้นตามอะไรก็ติดพยาธิเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ ลูกของ หมากเนี่ยนะครับมาทำการต้ม ให้เขากินนะครับก็ทำให้ช่วยขับพยาธิได้ นะฮะ ส่วนรากนะครับรากนั้นมีรสฝาดเย็นคล้ายๆกับมะพร้าวเลยนะฮะสรรพคุณแก้ร้อนในกระหายน้ำเพราะเป็นตระกูลปาล์มด้วยกัน และทลายหมากเองทลายหมากเองก็คือขั้วของลูกหมากที่มันเกาะอยู่นั่นเองนะครับ รสเย็นเหมือนกันอันนี้ก็แก้ไข้ตัวร้อนสรุปแล้วพวกมะพร้าวพวกปาล์มนี้ใช้ลดไข้และถ้าใบมันมีรสฝาดก็แก้ท้องร่วงท้องเสียได้ นะครับจำง่ายๆนะครับต่อไป เป็นต้นตาเสือตาเสือนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีให้เราเห็นจะอยู่ตามป่า นะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ นะเปลือกต้นรสฝาด จำได้ไหมว่าเปลือกนนทรีถ้าไม่มีเราก็ใช้เปลือกต้นตาเสือหรือใช้แทนกันได้นั่นเอง นะครับเวลาที่ดูตัวสมุนไพรเราคงต้องเชื่อมโยง ถ้าดูตัวหนึ่งแล้วอาจจะเชื่อมโยงไปตัวอื่นตามเนื้อหาของในหนังสือด้วย เปลือกต้นรสฝาดแน่นอนทำอะไรครับกล่อมเสมหะและโลหิตนั่นเองทำให้เสมหะที่มันละลายเยอะเป็นจับเป็นก้อนขึ้นอาจจะทำให้ขับง่ายขึ้นขับโลหิตก็คือทำให้ เป็นการฟอกเลือดให้ดีให้งาม ส่วนใบนั้นก็รสฝาดเฟื่อนแก้บวม นะผลก็ฝาดเฟื่อนสรรพคุณแก้บวมตามข้อนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเอามาพอกแต่วิธีการก็ต้องศึกษากันต่อไปนะครับ นี่เป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าก็เป็น ใช้เป็นผัก นะ กินอาหารได้นะมาลวกกินน้ำพริกหรือมาแกงส้มใช่ไหมจริงๆแล้วก็เป็นไม้เถาเลื้อยตามพื้นเราน่าเป็นของใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนใบนะครับรสจืดเย็น นะจืดเย็นทำไรจืดก็ขับปัสสาวะไงครับเย็นก็ดับพิษไข้ ร้อนแก้ไข้ได้เห็นไหมบางที ถ้าเราจำ ตัว รสของเขาได้นะครับเราก็จะรู้ สรรพคุณ จืดก็คือขับปัสสาวะเย็นก็คือแก้ไข้และดับพิษร้อน ส่วนผลก็รสเย็นนะครับรสเย็นสรรพคุณบำรุงน้ำนมได้ด้วยนะเราใช้ น้ำเต้า นี้ใช้บำรุงน้ำนมในแม่ที่หลัง คลอดบุตรแล้วก็ยังขับปัสสาวะได้อันนี้ของใกล้ตัวนะครับเป็นผักงั้นไม่แน่นะครับข้อสอบก็เอาของง่ายๆนะครับมาออกนะครับ ต่อไปเป็นถั่วผี ถั่วผีนี้ก็เป็นไม้ล้มลุกนะครับเป็น มักจะขึ้นตามป่าละเมาะตามป่านะฮะขึ้นมา ดอกนะฮะ <coughs> ถ้าเรามองเผินๆจะเหมือนคล้ายๆกับดอกอัญชัน นะครับแต่ก็จะไม่ซ้อนเป็นชั้นเดียวแล้วก็ มีลักษณะเด่นมีออกเป็นสีม่วงๆแล้วก็จริงๆแล้วเขาดอกเขาเปลี่ยนสีได้ นะครับก็คือออกแรกๆอาจจะขาวๆก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มขึ้นตอนก็แก่ สิ่งที่เราใช้คือรากนะครับรากของต้นถั่วผีนี้ก็คือรสเย็น นะช่วยขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการนั่นเอง คำว่าปัสสาวะพิการก็คืออาจจะมีภาวะปัสสาวะสีแดงเหลืองขุ่นนะครับปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับผิดปกตินั่นเองเราเรียกรวมๆว่าปัสสาวะพิการนะครับ ต่อไปเป็นต้น เขี้ยวงูหรือเล็บครุฑนะต้นเล็บครุฑนี่ก็เป็นเอาเป็นไม้ประดับนะครับเป็นไม้ขนาดย่อม ส่วนที่เราใช้คือรากนะครับรากเล็บครุฑ รสจืดเย็นนะจืดทำอะไรครับจืดก็อย่าลืมพวก ถ้าเจอจืดก็จะนึกถึงแก้กระสายไตพิการขับปัสสาวะนั่นเองนะครับยาลดจืดไงครับส่วนเย็นก็คือแก้พิษสางแก้ไข้ นะครับแก้สะอึกปวดศีรษะตัวร้อนแก้ไข้สันนิบาต คำว่าไข้สันนิบาตก็คือไข้ที่มีความรุนแรง นะฮะ เป็นไข้ที่เป็นมานานหลายวันแล้วก็อาการหนักขึ้นซึ่งจะมีอาการลักษณะอาการของปิตตะวาตะเสมหะมารวมกันนั่นเองนะฮะเราเรียกว่าไข้สันนิบาต นะครับ เราต้องมาเรียนละเอียดอีกทีในคัมภีร์ในกลุ่มของเวชกรรมไทยนะครับ เมล็ดรสเมาเบื่อนะครับใช้แก้ พิษสัตว์กัดต่อยถอนพิษได้นะฮะ ของเมล็ดของเล็บครุฑ ทีนี้สนแผงอันนี้ก็เป็นไม้ที่ปลูกไว้ตามจัดสวนต่างๆนะเป็นสนต้นเล็กๆแล้วก็เป็นแผงๆ นะครับใช้เปลือกต้น ของสนแผงเนี่ยนะครับใช้ กวาดช่องคลอดเพื่อรักษาฤดูขาวให้แห้งไป นะครับกวาดช่องคลอด อันนี้ก็ยังไม่รู้วิธีการทำนะครับเราเห็นอยู่ในตำราแต่วิธีการใช้ว่ากวาดช่องคลอดอย่างไรอาจารย์ต้องขอติดไว้ก่อนนะครับยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ ส่วนใบนั้นฝาดเย็น นะสรรพคุณแก้ฟกช้ำอาเจียนเป็นโลหิต นะใบที่เราเห็นเป็นแผงนั้นแก้ฟกช้ำแก้อาเจียนเป็นโลหิตได้นะครับ ต่อไปแคฝอยหรือแคขาว นะจริงๆเราน่าจะเรียกว่าแคนาหรือแคแตรด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้นิยมมาปลูกตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับดอกเขาจะออกเป็นเหมือนลำโพงขาวๆดอกใหญ่ๆ ทางพื้นบ้านทางภาคอีสานก็มักจะเอามา ไปเด็ดดอกมาแล้วก็ มาจิ้ม มาลวกนะครับจิ้มน้ำพริก อันนี้เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางใช้เนื้อเวลาที่เราใช้ทางยาเราจะใช้เนื้อไม้และเปลือกต้น จะลดฝาดเฟื่อนหวานลดนะรสฝาดเฟื่อนหวานสรรพคุณแก้ท้องร่วง แก้บวม แก้ตกโลหิตแก้พยาธินะแก้ฝีเปื่อยพังฝีเปื่อยพังก็เป็นฝีแล้วมันเน่าเละเฟะอย่างเงี้ยอันนี้เราเรียกฝีเปื่อยพัง นะครับไม่ฝีมันแตกออกมานะครับแล้วก็เป็น ช้ำเลือดช้ำหนองนะครับแผลไม่สวยงามเป็นเปื่อยออกมานะครับ อันนี้ต้นขี้หนอนนะครับต้นขี้หนอนก็ ไม่เห็นได้บ่อยนักอันนี้ก็คงต้องอยู่ตามป่า ต่างๆนะครับเป็นไม้พุ่มนะครับ ขนาดย่อมคล้ายมะเขือ เปลือกต้นเราใช้เปลือกต้นขี้หนอนเนี่ย นะขี้หนอนรสขมเย็น นะรสขมเย็นแก้ไข้ตัวร้อนแก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับขี้หนอนใช้เปลือกต้น นะครับ ขี้หนอน เท้ายายม่อมนี่ก็เป็นตัวยาที่อยู่ในพิกัดยาห้ารากนะครับ ซึ่ง เท้ายายม่อมเนี่ยคงมันจะจริงคำว่าต้นเท้ายายม่อมจริงๆมันจะมีสองแบบ แบบลักษณะเป็นต้นกับเป็นต้นไม้ชนิดลงหัวอันนั้นจะไปใช้เป็นแป้ง ที่เราเรียกว่าแป้งเท้ายายม่อมแต่ต้นอันนี้เป็นลำต้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีใบ เรียวแหลมออกวนตาม ใบเขาจะแตกออกเป็น 4-5 ใบแล้ววนอยู่ในขั้วเดียวกัน นะครับลำต้นก็แตกแขนงออกไปเวลาตัดออกมาก็จะมีรูอยู่ตรงกลางเรามักจะท่องคำว่า ยายมีรูนะครับเวลาที่ไปดูตัวยา แห้งเวลาสอบนะฮะมันจะมีรูอยู่ตรงกลาง ลักษณะเป็นป้องๆแท่งๆแล้วมีรู อันนี้เป็นไม้ยืนต้นขนาดย่อมนะครับ ลำต้นนั้นรสจืดเฟื่อนแน่นอนครับ สรรพคุณอะไรครับจืดก็คือ จืดเฟื่อนก็คือใช้ขับปัสสาวะขับเสมหะให้ลงเบื้องต่ำนะ แก้พิษไข้หัวพวกอิสุกอิสายอีดำอีแดง นะครับแก้ไข้นั่นเองพวกอยู่ในยาห้าราก หรือเบญจโลกวิเชียรนั่นเองนะครับส่วนรากนั้นจืดขื่นนะรากเด็ดอยู่ในพิกัด ยาห้ารากนั่นเอง ใช้แก้พิษงูได้นะครับแก้พิษงู แก้ร้อนในกระหายน้ำแก้อาเจียนแก้หืดไอและแก้พิษฝี นะครับพิษอักเสบพิษฝีขึ้นมานะครับก็ใช้รากเท้ายายม่อมนะครับยายมีรูนะครับจะไม่ดี ส่วนหญ้าตีนนกนั้นอันนี้เราคงก็เห็นขึ้นไปทั่วไปนะเวลาออกดอกแล้วเขาจะออกเป็นเรียวๆ เป็น ริ้ว แฉกออกไปยาวๆถ้ามองเผินๆมองแล้วเหมือนตีนนกที่เขาเป็นแฉกออกไป นะครับ อันนี้ ก็ต้นไม้ขนาดเป็นต้นไม้เป็นพวกหญ้านั่นเองคล้ายหมากดิบน้ำค้าง นะเราใช้ทั้งต้นเลยรสขมนะครับหญ้าตีนนก สรรพคุณบำรุงน้ำดีบำรุงธาตุ แก้ไข้เพื่อดีไข้ที่เกิดจากปิตตะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ <coughs> จำได้ไหมว่าถ้าเราโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยถ้าไม่มีเราก็ใช้หญ้าตีนนกแทน นะพอถึงหญ้าตีนนกเราก็ต้องเชื่อมโยงไปว่า มันเป็นตัวยาที่ใช้แทนเพราะโกฐจุฬาลัมพานี่ต้องมาจากเมืองนอกนะครับสั่งมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนนี่บางครั้งไม่มีเราจะใช้อะไรแทนได้ก็คือใช้หญ้าตีนนกนั่นเองซึ่งมีสรรพคุณใกล้เคียงกัน นะครับ มาดูน้ำส้มมะขามเปียกนะฮะเอาคงคุ้นเวลาแกงส้มนะคุณแม่ก็ บีบน้ำมะขามแล้วก็เอาตัวรกของเขาออกเอาแต่เนื้อขยำกับน้ำอุ่นนะครับ น้ำส้มมะขามเปียกเนี่ยรสเปรี้ยวแน่นอนนะครับรับประทานกับน้ำปูนใส ถ้าเรารับประทานกับน้ำปูนใสจะช่วยขับเลือด นะขับลมสำหรับสตรีได้ดี นะใช้ฟอกเลือดขับเลือดขับลมเพราะรสเปรี้ยวช่วยให้ถ่ายระบายนั่นเอง ส่วนเปลือกเมล็ดนะเปลือกของเมล็ดนั้นรสฝาดนะครับ เอาไปคั่วซะหน่อยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็คุณแม่ก็เอาไปคั่วให้เราคั่วไฟ แล้วก็เอาเปลือกแช่น้ำรับประทาน นะครับแก้ท้องร่วงและก็แก้อาเจียน นะเปลือกของ เมล็ดมันมีรสฝาดก็คือใช้แก้ท้องร่วงได้ ส่วนเมล็ดในนะครับพอไปคั่วเสร็จแล้วเราก็เคี้ยวกินมันจะออกมันๆนะมันๆจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตดีมันจะออกเบื่อเมาๆนิดๆนะครับเบื่อมันหรือมันเบื่อนั่นเอง เบื่อคำว่าเบื่อก็คือออกเมาเบื่อเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเวลากินแล้วเนี่ยก็จะขับพยาธิไส้เดือนตัวกลมได้ดี นะครับ บางคนกินกินเคี้ยวเคี้ยวไปจริงๆแล้วมีประโยชน์ช่วยขับพยาธิในเด็กๆได้ด้วย ส่วนรกของมะขามนั้นนะรกที่เรา เอารกก็คือตัวใย เป็นใยของ ที่มีก้านเหมือนลักษณะเหมือนก้านแล้วก็มีใยแทรกออกมานั้น ตรงนั้นเราคนนี้มันรสออกฝาดเปรี้ยว นะฝาดก็คือแก้ท้องเสียนั่นเองเห็นไหมของใกล้ตัว นะฮะน้ำมะขามตัวมะขามใกล้ตัวเรานะครับตรงนี้คงจำไม่ได้นะครับบางทีเขามาออกข้อสอบเขาก็ไม่เอายาตัวยายากๆหรอกครับเอาตัวยาที่อยู่ใกล้ตัวว่าเรารู้หรือไม่นะครับ อันนี้ปลาหมึกกระดองหรือลิ้นทะเล นะก็เป็นส่วนกระดองของปลาหมึก นะครับ อันนี้เราก็ถ้าเราไปเที่ยวตามชายทะเลบางทีเราก็จะเห็นรอยมาติดตามชายหาดต่างๆเราก็จะเก็บมาเล่นนกชอบกินครับเพราะมันมีสารแคลเซียมเยอะ บางคนเราคนที่เลี้ยงนกเนี่ยนะฮะก็จะ ไปซื้อไอ้ลิ้นทะเลตัวเนี้ยมาให้นกกินเพื่อบำรุง แคลเซียมให้กับเขานะฮะจริงๆมีแคลเซียมดีมากถ้ามาบดเป็นผงก็สามารถใช้เป็นยาได้เหมือนกันเป็นแคลเซียม สรรพคุณแก้เม็ดยอดในปากคำว่าเม็ดยอดในปากก็คือมีเม็ดขึ้นในปากนะเป็นอาจจะเป็นใสๆเป็นตุ่มอะไรขึ้นมามีการเจ็บพวกละละอองซางต่างๆในเด็ก ใช้ฆ่าเชื้อโรค ใช้กัดสิวฝ้านะฮะบางคนก็เอามาบดเป็นผงแล้วก็ มาทาหน้านะครับ ใช้แก้กัดสิวฝ้าได้ นะครับแก้ปวดท้องแก้มูกเลือดเห็นไหมลิ้นทะเล ตัวนี้ก็มีประโยชน์ก็เป็นกระดองของปลาหมึกนะครับจำให้ดีนะฮะใช้รักษาพวกสิวฝ้าได้นะครับ อันนี้เป็นตะภาพน้ำนะครับตะภาพน้ำส่วนที่ใช้ก็คือใช้ดีตะภาพน้ำอยู่ในพิกัดดีทั้ง5นั่นเอง นะเบญจดีก็คือดีของสัตว์ ต่างๆนะฮะ สรรพคุณใช้ขับลมและเลือด แก้ลมกองละเอียด นะลมกองละเอียดอาจารย์ก็เคยพูดไปแล้วว่าเป็น ลมที่มีลักษณะหน้ามืดวิงเวียนหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ยนะครับ หน้ามืดแก้พิษของแก้ปวดกระดูกถอนพิษฟกบวมอักเสบ ถอนพิษสัตว์กัดต่อยได้อันนี้ดีของสัตว์นะครับ ดีของสภาพน้ำใช้แก้พิษได้ด้วย นะฮะ ใช้ขับลมขับเลือดนะครับ อันนี้ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับชมพู่น้ำไม้เดี๋ยวนี้ก็หายาก นะครับเป็นชมพู่โบราณเรานะมีลักษณะ ลูกกลมๆสีเหลือง นะฮะ <coughs> เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับ เนื้อในลูกนั้นรสเปรี้ยวหวานเย็นนะเนื้อในลูกรสเปรี้ยวหวานเย็น นะปรุง สรรพคุณก็เอาไปปรุงเป็นยาหอมชูกำลังนั่นเองชมพู่น้ำดอกไม้ ทำให้ใจคอชุ่มชื่นบำรุงหัวใจ เหมาะสำหรับเป็นอาหารแก่คนไข้ ที่มีอาการหนักด้วยไข้หนักๆนะเพราะว่ามันช่วยบำรุงหัวใจนั่นเอง มันกลิ่นหอมเลยนะครับชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ย ชมพู่น้ำดอกไม้ใช้บำรุงหัวใจใช้ทำยาหอมได้ นะออกรสเปรี้ยวหวานเย็น อันนี้ผักขึ้นช่ายเราคงจะได้ยินคงเคยที่เอามาทำพวก อาหารเป็น พวกข้าวต้มนะฮะใส่ขึ้นช่ายเข้าไป นะครับสรรพคุณลดความดันโลหิตได้บำรุงร่างกายและแก้เบาหวานเดี๋ยวนี้ก็มีการเอามาคั้นเป็นน้ำดื่มช่วยลดความดันนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายแก้เบาหวานได้ด้วยรสเย็นหอมนะครับ ต้นจามจุรีก้ามปูหรือฉำฉาอันนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นนะฮะสูงใหญ่ นะฮะก็เป็นร่มเงาดีนะครับ เราก็จะเห็นทั่วๆไปตามริมทางถ้าไปขับไปต่างจังหวัดหรือ <coughs> ต่างจังหวัดก็จะเจอต้นก้ามปูเยอะแต่ทีนี้ไม้ของเขาเปราะ ในเมืองอยู่นี้ไม่ค่อยปลูกมากเพราะว่าเวลาที่ลมพัดอาจจะทำให้หักเป็นอันตรายต่อการสัญจรไปมาได้เหมือนกัน นะฮะแต่ทางริมทางต่างจังหวัดมักจะปลูกกันไว้ <coughs> แล้วก็เป็นไม้ประจำต้นไม้ดอกไม้ประจำ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับหรือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับ เขาจะออกดอกสีชมพูถ้าเรามองไกลๆมันสวยงามมาก เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับอันนี้เปลือกต้นรสฝาดเราใช้เปลือก สรรพคุณสมานแผลในปากนะฝาดก็ต้องสมาน นะในปากในคอในเหงือกนะครับ แก้ริดสีดวงทวารแก้ท้องร่วงห้ามโลหิต นะครับให้ตกใน นะครับป้องกันก็คือใช้กระจายเลือดได้เอง ส่วนเมล็ดนั้นรสฝาดเมาเมล็ดที่ร่วงมานะครับมันเป็นฝัก นะเป็นฝัก แบนๆยาวๆนะไม่ยาวมากก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับสรรพคุณแก้กากเกลื้อนเม็ดมันฝาดเมาไงครับ แก้โรคเรื้อนแก้เยื่อตาอักเสบ ส่วนใบนั้นรสเย็น ใช้ทำเป็นยาเย็นดับพิษ แก้ปวดแสบปวดร้อนได้นะครับใบรสเย็น เมล็ดรสฝาดนะครับส่วนเปลือกต้นรสฝาด นะฮะก็เอาไปใช้ประโยชน์กัน นี่มังคุดนะครับมังคุดที่เรากินกันนะครับในมังคุดนั้น <coughs> เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง นะครับ เปลือกของลูกนะเวลาเรากินมังคุดแล้วเราก็จะมีเปลือกแล้วก็ควรจะเอาตากแห้งไว้เก็บไว้ทำยาได้ด้วย สรรพคุณนั้นแก้ท้องร่วงแก้บิดมูกเลือดสมานบาดแผลได้ นะครับฝน แล้วก็มาละลายน้ำร้อนหรือเอาไปเอาเปลือกน้ำมาต้ม นะฮะ กินให้เด็กกินก็ได้เวลาเด็กท้องร่วงท้องเสียนะครับหรือเป็นแผลก็ <coughs> ต้มเอาน้ำเปลือกมังคุดแล้วมาราดที่แผลนะครับหรือมาชุบมาชะที่แผลเนี่ยก็จะทำให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นนะครับ ส่วนเนื้อในลูกนั้นรสเปรี้ยวหวานแน่นอนบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย นะครับแต่แสลงกับบิดมูกเลือดนะครับคำว่าแสลงก็คือคนที่เป็นมีอาการบิดมูกเลือดอยู่เนี่ยไม่ควรกินนะครับ <coughs> ต่อไปตัวสลอดตัวนี้นะเป็นยาอันตรายนะครับถือว่าเป็นยาอันตรายอย่างหนึ่ง นะสลอด คือโครตอนนะครับเป็นไม้พุ่มนะครับใบรสฝาดเมาเย็น นะตัวใบเขาเนี่ยก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ สรรพคุณแก้ลมอัมพฤกษ์ก็คืออัมพฤกษ์นั่นเอง นะใช้ดับเตโชธาตุมิให้เจริญ ทำให้ตัวเย็นชืดก็คือคนที่ตัวร้อนมากๆเนี่ยก็พอใช้ ใบของสลอดก็ช่วยทำให้ตัวเย็นนะฮะ คนที่ตัวร้อนเกินไปก็คือใช้อาจจะ แต่ก็ต้องใช้พอเหมาะแก้กากเกลื้อนได้นะครับพอลดเมา นะคุดทราชก็เป็นโรคผิวหนังสมัยก่อนโบราณเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นแล้วเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง ดอก รสเมาเบื่อตัวดอกเองสรรพคุณ ดอกเองก็ถ่ายอย่างแรงถ่ายพิษต่างๆและเป็นยาอันตรายด้วย นะดอกหรือผลของเขายิ่งแล้วเลยตอนนี้เป็นยาอันตราย จัดเป็นยาอันตรายที่เอานำมาขายวางทั่วไปไม่ได้เพราะว่าวิธีการเนี่ย คนไม่รู้เอาไปใช้ แล้วก็ทำให้เกิดถ่ายอย่างแรง น้ำมันจริงๆแล้วตัวที่ถ่ายของเขาคือน้ำมันที่อยู่ในเมล็ดของเขาเรียกโคตอนออยล์นะครับแค่1 cc ก็ทำให้ถ่าย ท้องไม่หยุดแล้วนะครับถือเป็นยาอันตรายนะครับ เวลาจะใช้ก็ต้องไปใช้วิธีการฆ่าฤทธิ์สองสลอดนะครับ ต่อไปเป็นธาตุวัตถุนะครับตัวที่ชื่อว่าหอระดานกีบทองจะออกมาเป็นสีเหลืองๆนะเป็นแท่งหินเล็กๆสีเหลืองๆเป็นเกล็ดๆอันนี้ก็เป็นสารชนิดหนึ่งที่อยู่ใต้ดินมีก้อนคล้ายสารหนู มีสีเหลืองเป็นเงา บางทีก็มีเงาบ้างแล้วไม่มีเงาบ้าง สรรพคุณใช้ผสมยากวาดนะครับ แก้เม็ดยอดในปากนะเป็นเข้าตัวยาเด็กพวกแก้ละละอองซางในปากเด็กนะเด็กเนี่ยก็จะมีแผลขึ้นในปากมีเม็ดขึ้นนั่นแหละเราเรียกละละออง ละเป็นเม็ดสีแดงสีเหลืองแล้วแต่ก็มีชื่อตามไป ใช้ผสมยากัดขนหนวดเคราให้ร่วง นะครับอันนี้ก็ ถ้าเจออันนี้ก็น่าออกสอบบ่อยนะครับหอระดานกีบทอง นะเป็นยาแก้เม็ดยอดในปากใช้ยาใช้สำหรับเด็ก อันนี้ต้นอังกาบนะครับต้นอังกาบเป็นไม้เล็กๆนะครับไม้เล็กๆเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดเล็กมี3ชนิด มีชนิดดอกเหลืองดอกขาวดอกม่วง ต้นอังกาบ ตัวยาส่วนที่เราใช้ทำยาคือรากรสเฟื่อน ใช้แก้เสมหะเจริญไฟธาตุ ฟอกโลหิตฤดูสตรีและก็ขับปัสสาวะนะครับอังกาบ ราก <coughs> ฟอกโลหิตฤดูสตรีและขับปัสสาวะ อันนี้ก็ขอจบการยายสรุปนะตัวยาน่าออกสอบในชุดที่ 2 ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ